วิธีซื้อของที่เซเว่นด้วย paynext extra นะเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถใช้ paynext extra เนี่ยซื้อของในเซเว่นได้ด้วยนะครับเผื่อใครยังไม่รู้นะ วิธีการทำเนี่ยให้เพื่อนๆทำตามนี้กันได้เลยครับให้เพื่อนๆนะครับเปิด True Money Wallet ของเราขึ้นมานะครับในขั้นตอนของการจ่ายเงินที่เซเว่นนะครับให้เรามาเลือกตรงนี้นะครับจ่ายเงินที่ร้านค้านะครับแต่เลือกตรงนี้กันเข้าไปนะและต่อจากนั้นให้เพื่อนๆดูด้านล่างนะครับมันจะมีตัวเลือกให้เราเลือกนะครับผมซึ่งเพื่อนๆนะครับสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะจ่ายผ่าน True Money นะครับที่เพื่อนๆนะครับเติมเงินเข้าไปเนาะหรือว่าจะจ่ายผ่าน paynext ซึ่งเรานะครับไม่ต้องเติมเงินเข้าไปนะครับใช้ก่อนแล้วก็จ่ายทีหลัง แต่ในคลิปนี้ที่จะบอกนะครับผมจะใช้ paynext extra นะครับซึ่งเพื่อนๆนะครับสามารถใช้ paynext extra จ่ายนะครับซึ่งเรานะครับก็ยังไม่ต้องเติมเงินนะครับใช้ก่อนแล้วก็จ่ายทีหลังได้เช่นกันนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้ไปสมัคร paynext extra นะครับแนะนำให้ไปสมัครนะครับซึ่งล่าสุดนะครับเพื่อนๆสามารถสมัครได้เองผ่านแอปนะครับไม่ต้องไปที่ตู้ True Shop แล้วนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆผ่านการอนุมัตินะครับต้องไปยืนยันตัวตนอีกทีที่ตู้ก่อนใช้เงินได้นะครับใช้วงเงินได้นะกลับมาที่เซเว่นกันต่อนะครับตอนที่เราจะชำระเงินนะครับเพื่อนๆก็แจ้งพนักงานนะครับว่าเราจะจ่ายผ่าน True Money Wallet นะครับเสร็จแล้วเพื่อนๆก็เอาหน้านี้นะครับทำการสแกนที่เคาน์เตอร์ได้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับมันก็จะตัดวงเงินที่เพื่อนๆมีใน paynext extra เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆก็จ่ายเงินที่เคาน์เตอร์ของ 7-Eleven ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะส่วนวิธีใช้คืนก็ง่ายๆนะครับเพื่อนๆก็เติมเงินกับที่ True Money Wallet ของเราเนาะเสร็จแล้วก็กดจ่ายเงินเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็ใช้คืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าหลังจากการใช้งานนะครับเพื่อนๆต้องเว้นสัก 24 ชั่วโมงเนาะถึงจะกดชำระเงินที่เราใช้ไปได้นะครับหลังจากนั้นวงเงินที่เราใช้นะครับก็จะกลับไปใน paynext extra เหมือนเดิมนะเพื่อนๆก็สามารถใช้วนไปเรื่อยๆ แบบนี้ได้ต่อไปเรื่อยๆครับก็แนะนำนะครับให้เพื่อนๆใช้เฉพาะที่จำเป็นเท่านั้นนะครับผมหากเพื่อนๆผ่อนเนี่ยมันอาจจะต้องเสียดอกเบี้ยนะครับผมว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ